พักนอนอยู่นับเข้าไปในใกล้
อ่ะ เออ
นี่ว่าขาขาไม่ว่าขาเนี่ยนี่
เอาทับกันขึ้นลูกเออ
แต่กินตรงเออไก่
กินตะกอนกินตะกอน
จับมันยากนี่ถึกนี่
จะกินยากนะกูว่านั่น
อืม
เออไม่ได้กินยาหรอก
ตามมาอีก
กิน
เอานี่ช้อนเนี่ยเอา
ได้เขาเอาตับข่อยไว้ใส่
ตับตับ ตับยายสุ
ตักมาบ่มีแขวหยำ
สูบ่จักตับติเดี๋ยวนี้ สูบ่รู้ว่าไผเป็นไผติ
ว่าเจ้าทินบ่ว่าติ
ไปหาเอาจิจะอันนี่นี่เอาไปคนลูก
นี่มันกู เอานี่แหละมันกูวงนี่แหละ
นอนพักกันนอนก่อนพักกันนอนลงก่อนน่ะ
<laughs> ตับ ตับหายนี่ยุงนะ ตับหายนี่ยุงได้
โอ้ยผู้ใดมีแขวก็กินอันบ่แม่นตับติเนาะ
เออ รู้จักภาษา
อย่าอย่างเงี้ยบ่
รู้อย่าพากันหนาเลยแม่
อย่างเงี้ยบ่
สูจะพักขนาอะไร
อย่าพากันอย่าพากันกินบ่
<laughs> สูจะพักขนาอะไร
เห็นบ่ป้า
คือ
เออ
เด็กเด็กน้อยอยากกิน
บ่เอาไตพร้อม
จานมาลูก
ไต
สูจะพักขนา
จานร้องมืออื่น
มันหยาบมันมึน
บ่เอาไต
เด้อ
เพิ่นว่า
หา
พร้อม
มันหยาบมันมึนกินไตเพิ่นว่า
เอาไตแบบยาพร้อมเลย
แต่แล้วของว่าเสียเพิ่นเก็บกินคนเดียวเนาะ
ไตนั่นหยาบมึนอยู่
อืม
มันตัวเด็กน้อยกินน่ะมันอยากกินน่ะ
ไอ้บ่มีดอกไม้เก็บไว้แล้ว
เออ เอา
ไตให้ลูกไผ่เนาะ
อันนั้นมันสลาดกลัวตัวนั้น
ผมมันจบปริญญาตรี
ตายกู
จึกจึกมึงอย่าห่ออะไรจึก
อืม
เอาเอาเอาไปหุ่น
อืม
หัน
ตับนี่ให้ยาไตนี่ให้ลูกไผ่
อันนั่นเด้
อันนั้นเลย
หึจุดเก๋ไหม
เด็กหน่อยเลย
แต่ว่าขานี่ขานี่ให้ปู
โอ้ยเรียกยาก
อืม
บอกว่าแต่มันกินข้าวบ่เสียบเลย
รถตัวหนุกน้องเด้ผมสองตัว
อันนี้ตัก
ไปหา
ป้อนลูก
ให้
ทำมาไหม
กินข้าว
โอ้ยลูก
แกงข้าก็ว่าไม่หุ่นอัน
อืม
นั่งนั่งนั่ง
เอา
โอเค
ต้มต้มต้ม ต้มมาอีกต้มไก่มาอีก
ว่าใจกินจะ
มากำลังมาต้มมา
ไก่บ่ได้กินเนาะ
มาไปขาวก็จะขอ
ลงไก่ไหมเนี่ย อีกนั่งมันตะวันนะพัน ลงหันถ้วย
สองถ้วยพอ
เพราะว่ากูไปขายแกงกันนั่งคือบ่มีหั่น
สองถ้วยพอ